สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาสาธิตวิธีการทำงานของโครงงานเรื่องกล่องเก็บจดหมายและพัสดุอัตโนมัติค่ะ เรานำจดหมายนะคะสอดเข้าไปนะคะ จดหมายจะผ่านเซ็นเซอร์ก้ามปูนะคะ และเซ็นเซอร์เนี่ยจะนับจำนวนจดหมายค่ะ และจะแสดงผลบนจอค่ะ
และอีกอย่างก็สามารถแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ Notify ได้ครับ และเรายังมีอีกช่องหนึ่งคือช่องใส่พัสดุครับ โดยสามารถรับสามารถเปิดออกมาจากรั้วและใส่พัสดุเข้าไปได้ครับ และกระดาษในนี้จะผ่านเซ็นเซอร์ครับ โดยที่เราปิดเข้าไปแล้วเซ็นเซอร์ก็จะนับจำนวนครับ
แล้วแสดงผลบนจอ แอล อี ดี
และแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ Notify เช่นเดิมครับ และเมื่อเรานำจดหมายออกแล้ว เราก็สามารถกดปุ่ม Reset ที่อยู่ด้านข้างได้ครับ
และเมื่อกดปุ่ม Reset นะคะ บนจอก็จะแสดง Reset ให้พัสดุและจำนวนของจดหมายเหลือศูนย์ค่ะ
และแจ้งเตือนผ่านไลน์ว่ามีจดหมายออกแล้วครับ
ขอจบการนำเสนอการสาธิตเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ